เราก้าวเดินไปด้วยกันทำงานร่วมกันร่วมกันแก้ปัญหานะร่วมกันทำสิ่งที่ดีนะร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับกันและกันในการประกาศข่าวดีของพระเยซูเจ้าในโลกนี้
ให้เราร่วมเดินก้าวไปด้วยกัน ก้าวไปด้วยกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ คริสต์อินไซท์ ครับผม อี พี นี้อยู่กับพวกเราสองคนนะครับ ผม บราเดอร์ ดรีม ครับ
ผมบราเดอร์ออฟครับผม วันนี้พวกเรามาทำอะไรกันที่นี่ครับบราเดอร์
ครับผม วันนี้เรามาร่วมการประชุมซีนอดของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพครับบราเดอร์เป็นการประชุมตามพระดำริของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสครับบราเดอร์ซึ่งในวันนี้นะครับมีผู้ที่มาร่วมประชุมซีนอดมากถึง เก้าสิบ กว่าคนเลยนะครับทั้งผู้ที่สามารถเดินทางมาร่วมประชุมที่นี่ได้แล้วก็ผู้ที่ประชุมผ่านทางซูมผ่านทางออนไลน์ก็มีนะครับซึ่งสมาชิกซีนอดของเราก็มีตั้งแต่พระอัครสังฆราชบรรดาพระสงฆ์บรรดานักบวชชายหญิงและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือบรรดาฆราวาสผู้แทนองค์กรฆราวาสต่างๆนะครับ
ครับผม ได้ฟังบราเดอร์ดีมแบ่งปันนะครับ เราอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปพบกับบรรยากาศ แล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจ ท่านผู้ชมพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับผม
หนึ่งเดียวรวมกันรวมพลังสร้างสรรค์ ร่วมพันธกิจประกาศวรสารหนึ่งเดียวรวมกันรวมพลังสร้างสรรค์ องค์พระเจ้าก้าวไปด้วยกัน
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ในการประชุมสมัยที่สามนะของ vatican ครั้งที่สอง พระสันตะปาปาก็เล็งเห็นว่าพระศาสนจักรเนี่ยควรจะได้รับการแนะนำข้อเสนอต่างๆนี่จากบรรดาพระสังฆราชซึ่งมีอยู่ทั่วทุกทวีปในโลกครับ ก่อนหน้านี้เวลาที่พระสันตะปาปาเนี่ยต้องการที่จะขอคำแนะนำนะหรือว่าคำปรึกษาจากพระสังฆราชเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยุ่งยากนะอาจจะเรียกมาเฉพาะบางคน นะหรือบางทีก็ต้องเรียกแบบใหญ่เลยนะอย่างเช่นสังคายนาวาติกันครั้งที่สองก็ต้องเรียกพระสังฆราชมานะด้วยคนจำนวนมาก สถาบันซีนอดของพระสังฆราชเนี่ยเป็นการที่พระสันตะปาปาเนี่ยจะเชื้อเชิญนะครับพระสังฆราชตัวแทนนะครับจากภูมิภาคให้คำแนะนำ นะในเรื่องที่พระสันตะปาปาเนี่ยได้กำหนดหัวข้อก็ได้มีการประชุมต่อเนื่องมาก็สามปีครั้งสี่ปีครั้งนะก็ประมาณอยู่ในช่วงนั้นที่ผ่านผ่านมาเนี่ยตั้งแต่การก่อตั้งสถาบันนี้ ก็มีการประชุมมาแล้วสิบห้าครั้งแต่ละครั้งเนี่ยก็จะเป็นหัวข้อนะที่พระสันตะปาปาอยากจะขอความเห็นจากบรรดาพระสังฆราชซึ่งแน่นอนว่าในตัวกระบวนการเองนะครับสิบห้าครั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าสังฆราชมาแล้วก็มาให้คำแนะนำเลยก่อนที่จะมาประชุมนะสังฆราชแต่ละสังฆมณฑล vatican เองก็จะมีส่งใบสอบถาม นะไปให้แต่ละสังฆมณฑลเนี่ยได้ช่วยตอบแต่ก็ไม่ได้ตอบแบบแพร่หลายนะก็คือว่าอาจจะเป็นจำนวนหนึ่ง ครั้งที่สิบหกในครั้งนี้มันจะแตกต่างจาก สิบห้า ครั้งที่ผ่านมาตรงที่ว่า สิบห้า ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย พระสันตะปาปาจะเรียกประชุมนะประมาณเดือนตุลาคม และใช้เวลาประมาณ สาม สัปดาห์ แต่ครั้งที่ สิบหก ในคราวนี้เป็นเรื่องของตัวพระศาสนจักรเอง ไม่ได้ดูว่าเป็นเรื่องอันโน้นข้อความเชื่ออันโน้นอันนี้นะหรือข้ออภิบาลเรื่องโน้นเรื่องนี้ แต่ดูที่ ตัวพระศาสนจักรเองพระสันตะปาปาก็เลยบอกว่ากระบวนการก็ต้องมีการปรับ แทนที่จะเป็นการประชุม สาม สัปดาห์ นะในเดือนตุลาคมนะของปีใดปีหนึ่ง พระสันตะปาปาก็ดำริว่าการประชุมคราวนี้ก็ขอให้เป็นการประชุมแบบ สาม ปี ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือระดับสังฆมณฑลทั่วโลกนะครับตอบแบบสอบถามนะหรือว่าทำซีนอดอย่างที่ของกรุงเทพทำ นะเพื่อที่ในปี สองพันยี่สิบสอง สภาพระสังฆราชประเทศไทยก็จะประมวลคำถามต่างๆเหล่านี้ไปรวมกับ เอฟ เอ บี ซี คือระดับภูมิภาค และ เอฟ เอ บี ซี ก็จะรวมของประเทศอื่นๆนะครับแล้วก็ส่งต่อให้กับทางสันตสำนักจะไปจัดประชุมปี สองพันยี่สิบสาม ในเดือนตุลาคม เพราะฉะนั้นมันจะเป็นกระบวนการที่มันเป็นขั้นตอน หัวข้อ คือเรื่องพระศาสนจักรเองใช่ไหมครับแต่ในพระศาสนจักรเองเนี่ยที่จริงมันมีมุมมองเยอะ นะหลายมุมมองมากพระสันตะปาปาก็เลยกำหนดนะโฟกัสหัวข้อให้ไม่กว้างเกินไปนะก็คือพระศาสนจักรที่ก้าวเดินไปด้วยกันนี่คือหัวข้อนะเป็น communion นะที่จะบอกว่าเป็นชุมชนเป็นพี่น้องกันเป็นหนึ่งเดียวกันเป็นเอกภาพก็แล้วแต่นะ participation นะการที่พระศาสนจักรก้าวเดินไปด้วยกันในมุมของการที่มีส่วนร่วมกันเพื่อที่จะทำพันธกิจเดียวกันคือการประกาศพระเยซูเจ้านะให้กับนะทุกคนที่เรา พบในชีวิตประจำวันของเรา คนที่มีส่วนร่วมในการประชุมครั้งนี้เดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะก็จะเป็นพระสังฆราชและอาจจะมีผู้ทรงคุณวุฒิตามแต่ที่พระสันตะปาปาเนี่ยจะเป็นผู้เชิญแต่การที่มีส่วนร่วมเนี่ยตั้งแต่ปีนี้เลยคือ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือแบบสอบถามที่จะให้กับบรรดาสัตบุรุษนะถ้าของกรุงเทพเองเราก็มีทำแบบสอบถามทางโซเชียลมีเดียตอบทางอีเมลบ้างนะส่งมาทาง Google Form บ้างนะ paper เลยก็มีทุกคนนะมีส่วนร่วมในการประชุมซีนอดครั้งนี้ครับ
ในส่วนที่พ่อรับผิดชอบ ในอนุกรรมการด้านพิธีกรรม เราจึงเชิญชวนให้มีการสวดภาวนาเพื่อการประชุมซีนอดเราจึงมีกลุ่มองค์กร แปด องค์กรก็จะร่วมใจกันภาวนาเพื่อซีนอด ทั้งในสมัยที่หนึ่งและสมัยที่สอง ในวันแรกและวันที่สองก็คือวันศุกร์และวันเสาร์ในภาคบ่ายนั้นวิถีชุมชนวัดเป็นแกนนำในการสวดภาวนาดังนั้นเราจึงเห็นว่าในการมีส่วนร่วมนั้น สัตบุรุษทุกคนร่วมใจกันภาวนา และการจัดภาวนานั้นเราจัดในลักษณะที่เป็นแบบออนไลน์ เพราะฉะนั้นพี่น้องคริสตชนทุกคน ทั้งพระสงฆ์นักบวชชายหญิงและบรรดาสัตบุรุษก็สามารถที่จะสวดวอนขอพระจิตเจ้าเพื่อให้การประชุมซีนอดเพื่อให้ตัวแทนของพวกเราได้รับแสงสว่างจากพระจิตเจ้า ได้รับแนวคิดดีๆในการที่เราจะนำไปใช้ในพระศาสนจักรท้องถิ่นอัครสังฆมณฑลกรุงเทพของเรา ดังนั้นเราจึงเห็นถึงพลังที่สำคัญอีกประการหนึ่งในพระศาสนจักรก็คือพลังแห่งการภาวนา พลังแห่งการวอนขอพระพรของพระเป็นเจ้า หรือพลังจากพระเป็นเจ้าอาศัยความรักความเชื่อความศรัทธาของเรา นอกจากบรรดาพี่น้องคริสตชนแล้ว ยังมีซิสเตอร์ที่เราเรียกว่าชีลับอารามคาเมไลท์สัมภารอารามคาเมไลท์กรุงเทพ และซิสเตอร์อารามคาริสกาปูชินสัมภารได้ร่วมใจกันภาวนาเพื่อซีนอดครั้งนี้ ซึ่งเรามั่นใจว่าอาศัยคำภาวนาที่เปี่ยมด้วยความเชื่อของพี่น้องคริสตชนทุกๆคน หรือแม้แต่สมาชิกในซีนอดเอง ก็มีการภาวนา มีมิสซา มีทำวัตรเช้าและทำวัตรเย็นทุกวัน ก็ขอให้คำภาวนานี้ได้เป็นพลังในการก้าวเดินไปด้วยกัน ในการที่เราจะรับฟังวินิจฉัยไตร่ตรอง แล้วก็เพื่อสร้างความเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อการมีส่วนร่วมและมุ่งไปสู่พันธกิจการประกาศข่าวดีของพระคริสต์เจ้า
ของกรุงเทพเองเนี่ยนะได้จัดกระบวนการเนี่ยเป็นระยะระยะนะครับระยะแรกทำไปสอบถามเราจะเอาแบบสอบถามนั้นเนี่ยนะมาพิจารณาข้อมูลว่ามันเกิดอะไรขึ้นในสังฆมณฑลกรุงเทพไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านที่ดีนะด้านที่ท้าทายเราและสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยสังฆมณฑลกรุงเทพจะมีวิธีที่จะทำให้มันดีขึ้นนะหรือว่าสิ่งไหนที่มันไม่ดีจะไปหยุดยั้งหรือสิ่งไหนที่เอ๊ะมันดีแต่ว่าเรายังไม่ได้ทำที่เราจะเริ่มทำขึ้นใหม่เนี่ยเพราะฉะนั้นกระบวนการของกรุงเทพคือการหาความจริงที่เกิดขึ้นสภาพความเป็นจริงเราสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาพูดคุยกันนะก็คือการประชุมซีนอดนะซึ่งเรามีการประชุมสองสมัยสมัยที่หนึ่งก็คือในวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ตุลาคมอันนี้ก็จะพูดนะถึงสภาพทั่วไปแล้วก็แนวทาง นะว่าเอ่อมันควรจะเป็นยังไงนะแล้วก็ในสมัยที่สองคือในวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ตุลาคม อันนี้ก็จะเป็นแนวทางในภาคปฏิบัติเลยนะว่าจากเรื่องนะที่เราพบในสังคมณฑล นะครับแล้วก็ปัญหาต่างๆที่เจอสิ่งท้าทายเนี่ยเราจะรับมือแล้วก็เป็นคล้ายๆเป็นภาคปฏิบัติเลยนะมีข้อเสนออะไรแล้วหลังจากนั้นเมื่อเราได้ทั้งสองสิ่งนี้แล้วเราก็จะทำเป็นข้อเสนอเป็นข้อๆเลยนะแล้วก็ให้สมาชิกลงคะแนนนะเห็นด้วยนะไม่เห็นด้วยหรือว่าเห็นด้วยอย่างมีเงื่อนไขอะไรเพื่อที่จะได้เป็นมาตรฐานนะฮะในการที่เราจะทำงานต่อไปวางแผนต่อไปในการทำงานอภิบาลนะของสังฆมณฑลกรุงเทพต่อไป
ก็รู้สึกดีใจที่ได้เห็นภาพของความเป็นหนึ่งเดียว ที่มีพระสงฆ์มีนักบวชมีฆราวาส ที่ร่วมคิดร่วมแสดงความคิดเห็น ที่สัมผัสได้ว่าเป็นเป็นความรักต่อพระศาสนาจักรที่แต่ละคนมี แล้วก็ยังรู้สึกประทับใจฆราวาสด้วย ที่เห็นฆราวาสเขาบอกว่าเขาจะต้องตื่นขึ้น เขาเป็นยักษ์หลับเนี่ย และเขาก็ตระหนักในกระแสเรียกของการเป็นฆราวาสของการเป็นผู้ประกาศในฐานะที่เป็นฆราวาสก็ได้เห็นพลังของเขาได้เห็นความกระตือรือร้นของเขา ที่จะร่วมเดินไปกับพระศาสนาจักรก็คาดหวังว่าเราจะเห็นพระศาสนาจักรที่เปลี่ยนแปลง เป็นพระศาสนาจักรที่พระสันตะปาปาอยากให้เป็นนั่นก็คือเป็นพระศาสนาจักรที่เป็น Missionary Church เป็นพระศาสนาจักรที่จะต้องออกไป นะคะเพราะว่าพระสันตะปาปาเอง อยากจะให้ทุกคนร่วมเดินไปด้วยกันทำงานอย่างมีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ คาดหวังว่าพระศาสนาจักรจะมีชีวิตชีวาจะไม่เป็นพระศาสนาจักรที่เป็นแบบเดิมอะนะคะไม่ใช่ต่างคนต่างทำละแต่หมายความว่าถ้ามีอะไรที่มันเป็น common good ด้วยกันเนี่ย น่าจะเป็นสิ่งที่เราละ ละองค์กรของตัวเองได้แต่มาทำอะไรไปด้วยกันนะคะร่วมมือร่วมแรงกันเพื่อเป้าหมายสู่การประกาศข่าวดีเพราะฉะนั้นเมื่อต้องร่วมมือต้องสละบางสิ่งบางอย่างก็อยากจะเห็นพระศาสนาจักรเนี่ยกลับใจก่อนก็เชื่อว่าพระศาสนาจักรของกรุงเทพ ก็จะมีอะไรที่เกิดขึ้นใหม่ๆโดยเฉพาะยิ่งเปลี่ยนจากตัวเองไปก่อนแล้วก็ออกไปสู่คนอื่นแล้วองค์กรแต่ละองค์กรก็ร่วมมือกัน ในวัดก็จะเป็นภาพที่ทั้งพระสงฆ์ทั้งซิสเตอร์ ทั้งนักบวชแล้วก็ฆราวาสต่างๆก็กลับหันหน้ามาอยู่ด้วยกันและทำงานด้วยกันค่ะ
ดีใจมากรู้สึกดีใจที่มาแล้วได้เห็นประเด็นต่างๆไม่ว่าจะเป็นประเด็นปัญหาการพูดคุยกันในกลุ่มและเนื้อหาที่บรรดาคุณพ่อได้พูดให้เข้าใจทำให้เรามีความคิดกว้างมากขึ้นในฐานะที่เป็นผู้ประสานงานต่างๆที่จะนำไปสู่เพื่อนๆคาดหวังแต่ว่าได้คำตอบว่าต้องเริ่มประกาศพระวรสารให้กับตัวเองอย่างจริงจังเพื่อไปเป็นพยานชีวิตในสนามงานของตนเองค่ะ
บอกตรงเลยว่าตื่นเต้นมากเลยค่ะว่าเพราะว่าไม่เคยมาประชุมแบบนี้มาก่อนเลยนะคะแล้วก็ในฐานะตัวแทนของเยาวชนเนี่ยตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าตัวเองเนี่ยค่อนข้างที่จะอายุมากเกินกว่าเยาวชนแล้วนะคะแต่ว่ามีโอกาสที่ได้ทำงานร่วมกับเยาวชนมานานแล้วก็ได้ฟังเสียงน้องๆเยาวชนในปัจจุบันนี้มาพอสมควรเลยนะคะก็หวังว่าตรงนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับการประชุมครั้งนี้ค่ะ
การประชุมซีนอดในครั้งนี้นะครับสามเณรใหญ่กรุงเทพก็ได้มามีส่วนร่วมงานแรกที่ได้รับมอบหมายก็คือว่าการเป็นเลขานุการ อันที่สองก็ช่วยเหลือในด้านพิธีกรรมนะครับ แล้วก็ช่วยทางด้านสื่อด้วยนะครับการที่จดบันทึกการประชุมประชุมกลุ่มย่อยแล้วก็เรียบเรียงพอเรียบเรียงเสร็จแล้วก็ส่งให้แผนกสังเคราะห์ของกลุ่มเลขาต่อไปทำให้ผมได้ทราบถึงเกี่ยวกับปัญหาและแนวทางการแก้ไขซึ่งอนาคตในไม่ช้านี้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับในเมื่อผมได้บวชเป็นพระสงฆ์ไปแล้วก็จะนำปัญหาเหล่านี้นำไป แก้ไข เพราะว่าเรามีแนวทางร่วมกันในการประชุมว่าเราจะแก้ไขปัญหายังไง พอเรารู้แนวทางแล้วเนี่ยเราก็จะนำไปปรับใช้เพื่อให้เกิดผลดีกับสังฆมณฑลครับ
แน่นอนว่าทุกวันทุกปีทุกเดือนนะมันมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสังคมนะสภาพความเป็นอยู่ของของคริสตชน สิ่งที่เราคาดหวังแล้วก็มันได้แน่ๆก็คือว่าตอนนี้สังคมกรุงเทพมีสภาพความเป็นจริงที่เปลี่ยนไปอย่างไร นะอย่างที่สองบรรดาคริสตชนมีส่วนร่วมนะในการที่จะมาแสดงความเห็นนะเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งสิ่งที่ดีนะทั้งสิ่งที่ไม่ค่อยดี นะและประการที่สาม ก็คือเรามีแนวทางในการแก้ไข นะแนวทางพวกนี้มันไม่ได้มาจากบรรดาพระสงฆ์อย่างเดียวนะแต่มาจากบรรดาสัตบุรุษซึ่งทุกคนมีส่วนร่วมเราก้าวเดินไปด้วยกันทำงานร่วมกันร่วมกันแก้ปัญหานะร่วมกันทำสิ่งที่ดีนะร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับกันและกันในการประกาศข่าวดีของพระเยซูเจ้าในโลกนี้
เป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราเห็นถึงภาพบรรยากาศการประชุมซีนอดในครั้งนี้นะครับแล้วก็ทราบถึงความเป็นมาวัตถุประสงค์และกระบวนการรับฟังความรู้สึกของสมาชิกซีนอดที่เข้ามาร่วมการประชุมครั้งนี้ครับผม
ครับซึ่งทุกๆท่านก็ล้วนแล้วแต่เป็นตัวแทนของพี่น้องทุกท่านนะครับโอกาสนี้พี่น้องทุกท่านก็สามารถที่จะมีส่วนร่วมในการทำสมัชชาหรือทำซีนอดในครั้งนี้ได้ผ่านทางคำภาวนาทุกครั้งที่เราไปร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณก็ขอให้คิดถึงซีนอดของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพของเราด้วยนะครับและเป็นพิเศษเรายังต้องภาวนาเพื่อซีนอดของศาสนจักรสากลด้วยเพื่อพระประสงค์ของสมเด็จพระสันตะปาปาจะได้สำเร็จไปอย่างที่พระองค์ทรงบอกว่า walking together on the same road นั่นก็คือการก้าวเดินไปด้วยกันในถนนสายเดียวกันบนพื้นฐานของความเป็นเอกภาพการมีส่วนร่วมเพื่อนำไปสู่การทำพันธกิจครับ
ขอฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับ อี พี นี้แล้วก็ทุกๆ อี พี นะครับในรายการคริสต์อินไซท์นะครับผม
พวกเราสองคนต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอพระเป็นเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ